สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องคันตีมิวสิกวันนี้จะมาเล่าเรื่องอาการไปไทยนะเนอะว่าไปแบบใดวิธีไปนะแต่บางคนก็อาจจะยังบูมูนะจากลาวไปไทยไปแบบใดไปจังใดนะ oh, <no. S 1> ขั้นแรกก่อนเราต้องมีพาสปอร์ตฮนะ ถ้าแปลว่าอยากไปแบบถือกฎหมายถือกฎหมายแล้วว่าไปสะดวกสบายไปโดยที่แม่ว่าบัต้องยานอีอย่างนะต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนโอเคมีพาสปอร์ตแล้วก็สะดวกสบายนะสมือนี้นะมันบด้ยากอีอย่างเลยคือสมัยตะกี้เนาะเขาบ,บุทันเปิดให้เฮ็ดพาสปอร์ตก็คือว่าบางคนก็นได้ลักไปเนาะลักไปแล้วก็บางคนก็นเออลักไปแล้วก็ไปเจอตำรวจนะก็ะอันนั้นก็น ลำบากนะแต่สมมมือนี้ทุกวันนี้มันสะดวกสบายนะมันบูมีอยา,ากๆแล้วเฮามีพาสซับบนะอเนาะเฮากะเฮาเลือกเอาเลยนะว่าเฮาสิไปข้ามทางใดข้ามเฮอข้ามอรถเนะข้ามด้านมันมีหลายจุดนะทั้งเวียงจันทั้งขโวนทั้ง สวรรค์นะมันมีเบดมันขึ้นอยู่กับว่าเฮานั้นอยู่ภาคใดของอ่าของเมืองของแขวงนะสําหรับภาคากลางขมวนกะไปบางคนก็นไปลงท่าแขกนะไปข้ามด้านท่าแคกนั่งเหงือ่สําหรับคนที่ว่ามักบรรยากาศในนั่งเหือสมมยู่น้ํำนะก็ไปนั่งเหงือข้ามไปฟัง ไทยนะกัไปด้านไทยสําหรับค่าเต็มตอนที่ว่าคันตีไปน่ะกะ็ฟังเลาานี่ก็ประมาณสิบพนะันกิบเนาะแล้วก็ซื้อปีเหือประมาณสี่สิบนกิบประมาณนี้แหละแล้วก็ข้ามไปฟังไทยแล้วไปเต็มนะเนาะแต็มอยู่ด้านไทยนะประมาณสองร้อยบาทนะแล้วก็นั่งสามล้อนะไปบขสนะครพนมนะก็นั่งไปนั่งไปปุ๊บเราก็ไปซื้อตั๋วนะซื้อตัว๋ว เออลืมบอกไปว่าค่าสามล้อบ่้แพงนะประมาณหกสิบบาทหรือแปดสิบเนาะปัจจุบันนี้อาจจะขึ้นแล้วถ้าสมัยกันตีไปนะมันก็ประมาณนั้นแหละก็ไปซื้อตั๋วนะประมาณหก้อยห้าสิบบาทนะก็ถือว่าบ่แพงนะเพราะว่ามันก็คุ้มนะแลกกับการที่ว่าเราได้นั่งรถสบายสบายแบบไรต้องยานอีกอย่างเนาะนั่งจากบขอสอนะครพน,นมก็ไปลง หมอชิดหรือรังสิตกันแล้วแต่นะเลือกเอาเลยว่าเราจะไปลงใส่มันแล้วแต่แล้วแต่มาละแต่ละคนนะว่าไป็ดงานอยู่บอดด่อใดจุดใดก็ไปลงก็นั่งรถกับบด,ดนเนะบดไดน้นานนะรถส่วนส่วนหลละคือสีอกอกอประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะก็ไปฮอดหมอชิดหรือว่ารังสิตกับประมาณตีสี่ตีห้าของมื้อไม่นะ กับไรโดนไรานานป่านนั้นอะแต่ว่าสำหรับคนใดที่ว่ามีรถส่วนตัวหรือว่ามีเจ้านายอย่างแบบสะดวกให้เขามาฮับสักทีกะ,ะมาเนาะแบบว่าเอารถส่วนตัวมาฮับเลยก็แห่งสบายนั่นสะดวกสบายนะบุคือตะก่อนนะตะก่อนที่ว่าเขาบบทันเปิดในี่เฮดพาสปอดนะมันก็ค่อนข้างลำบากนะบางคนกน็ลักไปสิ เจอตำรวจจับก็ได้ส่งลับมาเสียเวลานะซูมอนี้แห้งเขาก็เข้มเข้มงวดน,นะเรื่องกฎหมายกะไปเฮดเวียเขากะให้เฮดบัตเอ็มอยนะใบอนุญาตทำงานต้องมีนะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็คุ้มนะมันบ่นเป็นการเสี่ยงทางฟังลูกจ้างและเจ้านายนะเหตุใดก็ดีนะก็สำหรับเรื่อง ที่มาเล่าให้ฟังมือน,นี้ค่ะมีจากประสบการณ์เล็กๆ,ๆน้อยๆของกันตีเองนะผู้ใดทึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะให้กันตีแน่เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปเท่หน้านะสำหรับมือน,นี้ก็บ่ไดิมีอย่างมากมายนะไว้เจอกันคลิปหน้าไปละครับบ๊ายบาย